ตัวนี้เป็นเวอร์เนียดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกล่องนะครับ ก็ตัวเครื่องน้องจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้วัดสูงสุดได้ถึง 25 มิลนะครับ ก็ตัวเครื่องน้องจะสามารถมีสปริงเด้งกลับแบบนี้เนาะ แล้วก็เปิดปิดเครื่องก็จะใช้ปุ่มสีแดงนะครับ on off นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ปุ่มสีฟ้าเป็นมิลแล้วก็นิ้วนะครับในการปรับโหมดเนาะ ตัวนี้ตัวเครื่องน้องสามารถเด้งกลับได้นะครับ มีสปริงเด้งกลับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ลักษณะของด้านหลังตัวเครื่องนะครับ มีตัวการเทียบก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องของน้องนะครับ มีตัวสปริงเด้งกลับ มีตัวล็อกด้านบนนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการล็อกไว้ก็สามารถล็อกได้ แล้วก็ปุ่ม Zero จะเป็นปุ่มตัดศูนย์นะครับ คลายล็อกแล้วตัวนี้จะเด้งกลับเลยนะครับ แล้วก็กด Zero อีกหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นศูนย์ตัวนี้ผมวัดเพชรนะครับ ก็ตัวเพชรก็จะอยู่ที่ 3.52 นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงจะอยู่ที่ 4 มิลนะครับ ตัวนี้จะมีการเผื่อไซส์นะครับ ไซส์ของเพชรนะครับ ก็จะวัดได้ประมาณนี้นะครับ เพชรจะต้องมีการเผื่อไซส์นะครับ โดยวงรอบอาจจะไม่เท่ากัน